สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel ครับซึ่งเป็นช่องที่มีเนื้อหาสาระสะท้อนวิถีชาวบ้านครับผม พี่น้องครับมื้อนี้ อีกคือเก่าพี่น้องผม ทางช่องกะโป๋ Channel นะครับมีพืชสมุนไพรนะครับมาแนะนำ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ถึงสรรพคุณทางยานะครับและรูปลักษณ์ของพืชสมุนไพร นะครับสิเป็นต้นอย่างนั้นตามเลยครับผมพี่น้องครับสมุนไพรที่ว่านี่เนาะพี่น้องเนาะก็คือต้นนี้พี่น้อง นี่ครับ ต้นรสสุคนพี่น้อง แต่ว่าต้นนี้บ่ค่อยงามปานใด นะครับ ต้นรสสุคนนะครับมีชื่อเอิ่น หลายชื่อนะครับขึ้นอยู่กับท้องถิ่น นะครับนางเขียนรสสุคนขาวสิเสาวคนจังซี่ เสาวรสนะครับมะดาดเครืองสิพี่น้อง ต้นลิ้นแรด นะครับแถว อุบลนะครับ เถาลิ้นแฮด ยโสพี่น้อง บ้านทันเปา รสสุคนสุรินทร์นะครับ เถากระปดใบเลี่ยมบางทีประจวบแถวประจวบแถวไต่พี่น้อง ปดน้ำมัน ปัตตานีนะครับบรคน เถาอรคนนะพี่น้อง อรคนแถวจังหวัดตรังพี่น้อง ครับ รสสุคนนะครับแปลว่ากลิ่นหอม นะครับ ต้นนี้ บ่มีบ่มีดอกพี่น้องธรรมดาถึงฤดูการออกดอกของเราแล้วล่ะนะครับ อัน บ่าวกะโป๋ ขับรถออกมาจากบ้านเห็น เห็นต้นหนึ่งอยู่เห็นเถาหนึ่งอยู่ ก็เลยได้ถ่ายรูปต้นดอกเพิ่นไว้พี่น้องแต่ว่ามันอยู่ไกลทางกันรถแล่นเข้าไปกลับมาแล้ว มีรถบรรทุกดินน้ำก็เลยเห็นเสียงดังก็เลยบ่สะดวกในการถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ก็เลยมาถ่ายเอาสถานที่ที่มันเงียบๆจักหน่อยพี่น้อง นะครับ รสสุคนแปลว่ากลิ่นหอมนะครับเถารสสุคนหรือ เถารสสุคนก็คือเถาไม้ที่มีดอกหอมนะพี่น้อง ส่วนมากเขาเจ้าจะเอาไปเป็นไม้ประดับนะครับ เป็นไม้ประดับพันน้ำหัวน้ำขอนไม้น้ำลายต่างๆศิลปะตามหมู่บ้านจัดสรรและตามบ้านผู้คนพี่น้องผม นะครับ เป็น อาจัดว่าเป็นไม้เถาเนาะพี่น้องเนาะเป็นไม้เถาขนาดกลางนะครับ มีเนื้อแข็ง นะครับ ไม่ผลัดใบ อันต้นใหญ่เถาใหญ่ก็ใหญ่ได้พี่น้องบ้าวกะโป๋เห็นใหญ่ซ้ำแขนก็มี นะครับลักษณะเถาก็เป็นแบบนี้ละ อ่ามี เป็นคล้ายๆกับกระดาษห่อไว้นะพี่น้องเนาะก็เป็นเถาใหญ่เพิ่นว่า อยู่นี่มีแต่เถาหน่อย <laughs> นะครับ เป็นไม้ที่ บ้าวกะโป๋ไทยอยู่ข้างสา นี่พี่น้องเดี๋ยวที่พายเบิ่งเหงาเรา นี่พี่น้องเถาเรา ที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับ ไทยให้เห็นสภาพจริง นะครับเป็นคือกระดาษพี่น้องห่อไว้ นี่พี่น้อง นี่คือเถารสสุคน ต้นใหญ่กับเถาใหญ่กับเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้องแต่ว่าใหญ่ อัน คลิปก่อนๆนะพี่น้องเนาะบ้าวกับปูไปถ่ายอยู่ใน ที่สงวนหรือดงสงวนเขาเจ้านี่มีแต่ล่ำทำ ทำขานี่ก็มี เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะ ก็เลย มื้อนี้ไปถ่ายบ่ได้ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่ได้ก็เลยเอา เอาอยู่ข้างหน้าข้างสา นะครับ อ่าเป็นไม้เถาขนาดกลางนะครับมีเนื้อแข็ง บางบางต้นนะครับบางเถานี่ เลื้อยได้ไกลห้าถึงแปดเมตรนะครับหรือหรือไกลกว่านั้นพี่น้อง อันเถาใหญ่เนี่ยขึ้นยอดไม้กับปลายลิบปุ่นละคือวานนะ นี่ครับ เถาอ่อนนะครับพี่น้อง นี่เถาอ่อนที่เป็นแบบนี้ สีเขียวๆสีม่วงม่วงสิเถาอ่อนเพิ่น แต่ว่าแก่มากก็ออกสีขาวอมน้ำตาลอ่อนๆ จังจังจังบ้าวกระโปไทยเห็นว่างั้น นั่นคือเถาเถาแก่เพิ่นโค่นเพิ่น เกิดทุกที่พี่น้อง เป็นพืชที่ทนแล้ง นะครับเป็นพืชที่ทนแล้งเกิดทุกที่ ตามป่าดิบแล้งป่าผลัดใบนะครับป่าละเมาะป่าชื้นทางสายทางภาคใต้นะครับเกิดทุกที่ ใบมีลักษณะเป็นใบเดี่ยวแบบนี้พี่น้อง นะครับ ใบลักษณะแบบนี้ ถ้าใบเขียวก็ที่สดเลยพี่น้องถ้าเป็นหม่องมันเกิดงามๆก็ก็เขียวสดเลย นี่เบิ่งใบนี่ นี่ครับนี่คือลักษณะใบของรสสุคน เป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับ นี่ครับ รูปขอบขนาน อ่าขอบนี่เป็นขอบขนานแต่ว่าใต้ใบนี่สากได้พี่น้อง ใต้ใบนี่สักสาก สากมากๆเลยล่ะ จนว่าเพิ่นตั้งชื่อว่า ใบเถาแหลดเถาลิ้นแหลดลิ้นแหดนะพี่น้อง อ่า ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นสมัยก่อนเพิ่นบอกว่าคันจับปลาไหลได้ให้เอาใบนี่ไปหูดเมือกออก เราก็ปูจับเบิ่งแล้วสิคืออยู่เพราะว่าสากแห้ง เป็นใบสักๆนี่พี่น้อง ออกดอกเป็นช่อเดี๋ยวจะขึ้นดอกให้เบิ่งได้พี่น้องเด้อ นะครับ เดี๋ยวสิย่างอ้อมไปเบิ่งฟังทางพุ่น นะครับ ออกดอกเป็นช่อ อ่ายาวนะครับแบบ แบบเป็นช่อแบบ บานออกมาเป็นผู้แล้วก็ มีกลิ่นหอมมาก หอมเลยล่ะพี่น้อง ต้นนี้ก็ ใบนี้ก็ว่าท่านออกดอกคือกัน แถวนี้มียาหลายพี่น้อง มีหัวต้นกระตังใบ นะครับ มีหัวสมัดพี่น้อง <laughs> มีสมุนไพรเยอะเลย นะครับผมนี่ สรรพคุณทางยาด้วยพี่น้อง ดอกมีรสหอมขม นะครับ ใช้เข้าเครื่องยาหอม นะครับช่วยบำรุงหัวใจพี่น้องผม ดอกรสสุคนนะครับช่วยแก้ลมวิงเวียน แก้อาการอ่อนเพลีย โดย ใช้ดอกปรุงเป็นยาหอม โดยใช้คู่กับ เถาอรคนหรือ รสสุคนแดง ครับตำรับยาพื้นบ้านทางภาคใต้ ใช้ใบรสสุคน ต้มน้ำดื่มแก้สะอึกพี่น้อง น้ำต้มจากใบรสสุคนจากใบและรากรสสุคนรักษาแผลในปากในปาก <laughs> ครับผมนี่คือ สรรพคุณทางยาของ ต้นหรือเถารสสุคนพี่น้องผม ครับประมาณนี้พี่น้อง นะครับรสสุคนนะครับมีชื่อ ตามท้องถิ่นต่างๆเช่นรสสุคนขาวเสาวคน เสาวรสนะครับมหาดเดือเอามหาดเครือลิ้นแฮดลิ้นแรดนะครับ รสสุคน นะครับ เถา กับปวดใบเลี่ยมนะครับปวดน้ำมัน บรคนเถาอรคนเยอะแยะเลยพี่น้องชื่อต่างถิ่นนะครับแปลว่า กลิ่นหอมนะครับหรือไม้หรือ เถาไม้ที่มีดอกหอม นะครับเถารสสุคน ส่วนใหม่น้ำเห็ดใหม่ประดับตามจับตามค้อนใหม่เลื่อยขึ้นตามตุ่มประตูต่างๆนะพี่น้องเนาะรสสุคนจัดเป็นไม้เถาขนาดกลางนะครับมีเนื้อแข็ง ใบ มีเนื้อแข็งนะครับ ไม่ผัดใบพี่น้องผม เถาเลื้อยได้ไกล ห้าถึงแปด เมตรหรือได้ไกลกว่านี้นะครับเถามีสีน้ำตาลอ่อนนะครับเถาอ่อนจะมีสีเขียว และมีขนปกคลุม เกิดทุกที่พี่น้องเป็นพืชที่ทนแล้งนะครับเกิดทุกที่ป่าตามป่าดิบแล้งตามป่าผลัดใบ ป่าละเมาะป่าชื้นทางภาคใต้ นะครับเจริญเติบโตได้ดีในทุกที่ ใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับนะครับรูปขอบขนานนะครับใบค่อนข้างหนาผิว ใบสักๆนะครับผิวด้านหน้ามั่นแต่ว่าด้านหลังใบสักๆพี่น้องผม ดอกออกเป็นช่อนะครับสรรพคุณทางทางยา สรรพคุณทางยาดอก มีรสหอมขมนะครับใช้เข้าเครื่องยา หอมนะครับช่วยบำรุงหัวใจนะครับดอกรสสุคนช่วยแก้อาการวิงเวียน แก้อาการอ่อนเพลียโดยใช้ปรุงกับใช้ปรุงเป็นยาหอม โดยใช้คู่กับอรคนหรือรสสุคนแดง นะครับตำรับยาภาคใต้นะครับใช้ใบรสสุคน ต้มน้ำดื่มแก้สะอึกนะครับ ต้มน้ำ น้ำต้มจาก ใบและรากแก้รักษาแผลในปากครับผมประมาณนี้พี่น้อง ครับชอบวิดีโอนี้นะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหลายๆด้วยพี่น้องเด้อนะครับ กดกระดิ่งนำเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์และเป็นสาระในคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้เบ้ากระโป นะครับจากช่องกะโป๋ Channel นะครับอำลาพาจากพี่น้อง อ่าสำนีสกอนเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอบคุณหลายๆนะครับ เบ้ากระโปขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม